กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดโครงการฝึกสวดโอเอวิหารรายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการร่วมสื่อสารศิลปะวัฒนธรรมไทยของชาติ
ที่อาคารหอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครได้มีพิธีเปิดโครงการอบรมฝึกหัดสวดโอเอวิหารรายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสุรพลเกียรติชัยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธี พร้อมกันนี้นายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมคณะครูนักเรียน สองร้อยห้าสิบ คนสื่อมวลชนคณะวิทยากรจากกรมศิลปากรผู้รับการอบรมตลอดจนผู้เข้าร่วมงานผ่านระบบซูมเข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้นายสุรพลเกียรติชัยากรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาเห็นถึงความสำคัญของการสวดโอเอวิหารรายซึ่งถือเป็นธรรมเนียมทางวัฒนธรรมของไทยที่มีมาอย่างยาวนานคุณค่าแก่การอนุรักษ์การสวดโอเอวิหารรายเป็นการสวดที่ปฏิบัติแล้วก็สืบทอดต่อมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ดังนั้นเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญและมีส่วนร่วมในการสืบสานธรรมเนียมการสวดโอเอวิหารรายซึ่งกำลังจะเลือนหายไปกรมการศาสนาได้มีการจัดโครงการฝึกหัดสวดโอเอวิหารรายให้กับคณะครูนักเรียนระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดทำหลักสูตรรวมทั้งผลิตเอกสารและสื่อสำหรับในการฝึกหัดเชิญคณะวิทยากรจากกรมศิลปากรบรรยายให้ความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับครูผู้ฝึกและนักเรียนก่อนเข้าร่วมประกวดและผู้ชนะจะเข้ารับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
วิหารรายหรือโอเอพิหารราย ซึ่งเป็นมรดกตกทอดมา เป็นมรดกที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่ง ต้องขอบคุณท่านอธิบดีกรมการศาสนารวมทั้งกระทรวงวัฒนธรรมวัฒนธรรม ที่ได้ฟื้นในในในวัฒนธรรมอันดีงามให้คู่กับประเทศไทยของเราสืบไป โอเอวิหารรายเนี่ยมันสืบทอดมาตั้งแต่สมัย พระนครกรุงศรีอยุธยาแล้ว ตั้งแต่ ปีพุทธพุทธศักราชพุทธศักราชหนึ่งพันแปดร้อย สามสิบเก้าจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ ถ้าสืบทอดจริงๆแล้วเนี่ยก็รวมแล้วประมาณสองร้อยกว่าปี ก็นับว่าเป็นประโยชน์มีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับเยาวชนของเรา